อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่ง ป้ายยา ขอเสนอ จางวอนยอง เส้นทางของท็อปวิชวลเกิร์ลกรุ๊ปเจเนเรชั่น สี่ จากวง IZ*ONE สู่วง IVE เรื่องราวน่าสนใจของเธอจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ล่าสุด IVE ได้คัมแบ็กด้วยการปล่อยซิงเกิลอัลบั้มชุดที่ สาม After Like อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ จางวอนยอง เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันสี่ ที่โซล เกาหลีใต้ เธอเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะ โดยเธอได้เรียนหลักสูตรอินเตอร์ ตั้งแต่ชั้นอนุบาล ก็จะจบจากชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนประถมชินยงซาน และตามมาด้วยการเรียนต่อที่โรงเรียนมัธยม ยงกัง ปัจจุบันเธอศึกษาในภาควิชาดนตรีประยุกต์ที่โรงเรียนมัธยมโซป้า ในตอนที่เธออยู่ชั้นประถม เธอได้เข้าเรียนกวดวิชาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฟลุต เปียโน ไวโอลิน สถาบันสอนว่ายน้ำ และเธอยังชอบในการเรียนเป็นอย่างมาก เช่น คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ เมื่อแม่ของวอนยองพูดว่าวอนยองอ่ะ ถ้าเธอไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแล้วก็ได้ แต่เธอก็ตอบแม่ไปว่า แม่คะ หนูอยากทำมากกว่านี้อีก ครั้งหนึ่ง เธอไปค่ายฤดูร้อนที่อเมริกา และมีความคิดว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างจริงจัง เธอยังมีประสบการณ์ในการเป็นประธานสภานักเรียน ขณะที่เธอยังเรียนอยู่ด้วย จากนั้นในปี สองพันสิบหก เมื่อเธอชั้นป หก วอนยองได้ถูกทาบทามจากแมวมอง เมื่อตอนที่เธอได้เข้าร่วมพิธีจบการศึกษามัธยมต้นของพี่สาว ก่อนจะเข้าเป็นเด็กฝึกของค่าย Starship Entertainment โดยก่อนการเดบิวต์ วอนยองได้ปรากฏตัวใน เอ็ม วี เพลง Love It Live It ของ วาย ดี พี พี ในปี สองพันสิบแปด และได้ปรากฏตัวในโฆษณาร่วมกับ Pepsi X วาย ดี พี พี และต่อมาหลังจากเป็นเด็กฝึกได้ราวๆหนึ่งปี เธอได้ไปออกรายการ Produce สี่สิบแปด รายการ Survival ค้นหาสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จากช่อง Mnet ที่เป็นการร่วมมือกันของค่ายเพลงในเกาหลี และ สี่สิบแปด Group ของญี่ปุ่น โดยวอนยองมาในฐานะตัวแทนของค่าย Starship พร้อมกับอีกสองเด็กฝึกคือโจกาฮยอน และอันยูจิน โดยทั้งสามคนได้ทำการแสดงเพลง Wings ของ Little Mix สำหรับวอนยองนั้นโดดเด่นอย่างมากตั้งแต่การปรากฏตัว ซึ่งเธอได้สร้างความประหลาดใจให้ทุกคน ด้วยความสวยออร่าและรูปร่างที่โตเกินวัย โดยขณะนั้นเธออายุได้เพียง สิบสาม ปีเท่านั้น เป็นผู้แข่งขันในรายการที่อายุน้อยที่สุด สำหรับวอนยองกับยูจิน เป็นสองผู้แข่งขันในรายการที่โดดเด่นมากๆ ติดอันดับท็อป สิบสอง คนมาเกือบตลอด โดยผลงานของวอนยองนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพลง โนมูโนมูโนมู ของ ไอ โอ ไอ กับ stage สุดน่ารัก
조심 조심 조심해야 해. I'm sorry, babe. 어머님이 친구들이 해줬던 말들이 No, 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 no. 좋아하는 그때 말해줘.
เพลง Side to Side ของ Ariana Grande ที่โชว์ทักษะในเรื่องของการเต้น เพลง Rollin' Rollin' ที่มาพร้อมกับจังหวะน่ารักสดใส
It's you? Lonely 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 자꾸 너만 보면 나 shake it shake it shake it.
และในรอบ final ก็ยังได้มีการแสดงเพลงธีมของรายการอย่างเนโกย่า และวอนยองยังได้อยู่ทีมเพลง We Together
뚜뚜루뚜 빠빠빠 뚜뚜루뚜 바람에 흩어질 것 같았어. 안녕이란 말
รวมถึงยังได้แสดงเพลง As We Dream เพลงช้าสุดซึ้งในตอนสุดท้าย
속 혼자 헤매다 잠시 멈춰 뒤돌아봤어. やってくれた
ก่อนที่สุดท้ายเธอได้เป็นอันดับที่หนึ่งของรายการด้วยคะแนนโหวต สามแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบหก คะแนน และได้เดบิวต์ในฐานะ center ของวง IZ*ONE IZ*ONE ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการด้วยมินิอัลบั้มแรก Color Lights นำโดยเพลงไตเติ้ล La Vie en Rose หลังจากนั้น IZ*ONE ก็เดินหน้ากวาดรางวัลเพลง รวมถึงปล่อยเพลงออกมาเรื่อยๆ มีการคัมแบ็กทั้งฝั่งเกาหลีและญี่ปุ่น รวมถึงการเดินสายคอนเสิร์ต Eyes on Me ในประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน ฮ่องกง รวมถึงประเทศไทยด้วย โดยได้กลายเป็นหนึ่งในวงเกิร์ลกรุ๊ป Gen สี่ ที่มีผลงานดังหลายเพลงในช่วงที่ active กิจกรรมวง ไม่ว่าจะเป็น
会いたいと言ってるのは大好きと言わせたいあなたの方から눈 감아도 느껴지는 향기 아, 넌 나의 별레다 나에게 다 눈빛은 어느샌가 짙어져 있는 걸 나의 시간 It's my fiesta 담아둘래 두 눈 속에 너로 가득해진 작은 세계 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 우아하게 Like swan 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 너의 마법에 맡겨놔 바람 끝에 찾아온 작은 기억 귓가에 퍼지는 깊은 울림 Ring my bell You take a panorama 날 거야 영원히 기억해 약속 Don't let me down down down.
และในช่วงโควิดที่จัดคอนเสิร์ตไม่ได้ จึงได้มีคอนเสิร์ตในรูปแบบออนไลน์แทน โดยครั้งแรกกับ IZ*ONE Online Concert One Theater เมื่อช่วงเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ
춤추는 작은 카탈리나 나도 모르게 빠져들어가
และ IZ*ONE Online Concert Wonder Story ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด
난 보일 거야 너에게 나를 보여줄 거야.
เธอยังได้ปล่อยผลงานโปรเจกต์พิเศษที่รวมเอาวง IZ*ONE เอ เค บี สี่สิบแปด โนกิซากะ สี่สิบหก และ เคยากิซากะ สี่สิบหก ในชื่อยูนิต ไอ จี สี่สิบหก สี่สิบแปด ในซิงเกิลเพลง Hitsu Sensei เพลงจากซิงเกิลที่ ห้าสิบห้า Jiwaru Days ของ เอ เค บี สี่สิบแปด โดยสมาชิก IZ*ONE ที่เข้าร่วมประกอบไปด้วย จางวอนยอง ซากุระ โจยูริ นาโกะ อึนบี และฮิโตมิ เพลงนี้ซากุระและวอนยองยังได้เป็นเซนเตอร์ร่วมกันอีกด้วย
道端に咲いてる花を見ていて思った。自分がここにいるのは必然なんだ。流されてきた。
เธอยังมีส่วนร่วมในการเขียนเพลงของ IZ*ONE ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพลง Dream Like จากอัลบั้ม Blue Mice
I just wanna see you dream. 바래왔던 거잖아.
และเพลง With One จากอัลบั้ม Wanaric Diary
아프게 한 만큼 더 내가 지켜줄게요. 내게 기대 지나간 시간은 다 잊어요. 나, 나 기억해. 또 하나만을 나 기억해.
ก่อนที่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีการยุบวงอย่างเป็นทางการ และสมาชิกทุกคนก็แยกย้ายกันไปกลับสู่ต้นสังกัดที่แท้จริง โดยวอนยองและยูจินได้กลับมาอยู่กับค่าย Starship Entertainment และหลังจากรอคอยมานาน ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน บัญชีโซเชียลอย่างเป็นทางการของเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ได้ถูกเปิดขึ้น พร้อมกับการเปิดเผยชื่อของพวกเธอในชื่อ IVE และได้มีการปล่อย motion video โลโก้ของวง โดย IVE จะย่อมาจากคำว่า I have แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่พวกเธอมีคือภาพลักษณ์ที่สง่างาม และจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่เป็นวงที่กำลังเติบโต ซึ่งหมายความว่าพวกเธอทุกคนนั้นพร้อมแล้วนั่นเอง และในวันต่อมาวันที่ สอง พฤศจิกายน ก็ได้รายงานว่าวงจะประกอบไปด้วยสมาชิก หก คน โดยยูจินได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะสมาชิกคนแรก ตามมาด้วยกาอึลในวันต่อมา ต่อด้วยวอนยอง ลิส เรอิ และอีซอ ซึ่งวง IVE ก็ได้ถูกจับตามองจากแฟนเพลง K-pop ทั่วโลกจากรูปโปรไฟล์แรกของสมาชิกแต่ละคนที่มีความสวยโดดเด่นมีเอกลักษณ์ทุกคน ก่อนที่ IVE จะประกาศเดบิวต์โดยซิงเกิลอัลบั้มแรกในชื่อ Eleven โดยตารางการโปรโมทของพวกเธอจะแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนแรก Have What We Want ตามด้วย Show What I Have และ Eleven โดยในส่วนแรก Have What We Want จะได้เปิดเผย skill ของวงผ่าน Promotional Film และ Show What I Have จะนำเสนอการแนะนำตัวและทักษะส่วนตัวของสาวๆสมาชิกในวง และสุดท้าย Eleven จะเป็นทีเซอร์ที่นำเสนอคอนเซปต์ของอัลบั้มเดบิวต์ของพวกเธอ ซึ่งวอนยองจะมาพร้อมกับคีย์เวิร์ด I have victory และแล้ววันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด IVE ก็เดบิวต์อย่างเป็นทางการโดยซิงเกิลอัลบั้มแรก Eleven ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง เพลงประกอบไปด้วย Take It และเพลงไตเติ้ล Eleven
Don't say now 서둘러 오지 마. 긴 꿈을 해. 이 방은 작은 heaven. One, two, three, four, five, six, seven. You make me feel like eleven.
โดยได้มี showcase ที่แสดงทั้งสองเพลงในวันเดียวกัน
Oh yeah. 날 가벼운 눈빛 안 칼진 몸짓
โดยเพลง Eleven เปิดตัวอย่างร้อนแรงในชาร์ตต่างๆ และรับรางวัลจากรายการเพลงครั้งแรกจากรายการ Show Champion ซึ่งได้สร้างสถิติเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้รางวัลจากรายการเพลงเร็วที่สุด
싶
โดยใช้เวลาเพียง
받아서 너무너무 신나고 즐거웠는데 앞으로도 화이팅
เจ็ดวันเท่านั้นก็จะเดินหน้าคว้าถ้วยเป็นว่าเล่น แบ่งเป็น Triple Crown สามสัปดาห์ติดต่อกันจาก Music Bank กับ Inkigayo และ Show Music Hall ที่ได้ไปถึง สี่ ถ้วย รวมถึงได้ Show Champion สอง ถ้วย และ The Show อีก หนึ่ง ถ้วย รวมๆแล้วคว้ารางวัลจากรายการเพลงทั้งหมด สิบสาม ถ้วย และ เอ็ม วี เพลง Eleven ยังมียอดวิวครบ หนึ่งร้อย ล้านวิว ในวันที่ แปด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาอีกด้วย ในช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงช่วงต้นปี IVE ยังได้ร่วมงานต่างๆ มากมายอีกหลายงาน ซึ่งเวลาต่อมาก็ได้มีการประกาศชื่อแฟนคลับของวงอย่างเป็นทางการในชื่อ Dive อีกด้วย และ IVE ก็ไม่ปล่อยให้รอกันนานหลังจากการโปรโมตต่างๆ ในซิงเกิลอัลบั้มเดบิวต์ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ก็ได้ประกาศถึงการคัมแบ็ก โดยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม IVE ก็ได้ปล่อย Promotional Video Dear Cupid ออกมาก่อน ก่อนที่วันที่ ห้า เมษายน สองพันยี่สิบสอง IVE จะได้ปล่อยซิงเกิลอัลบั้มชุดที่ สอง Love Dive ซึ่งนำมาโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน
눈동자 아래로 Narcissistic, my God, I love it. 서로를 비춘 밤
อัลบั้มนี้ยังได้มาพร้อมกับอีกหนึ่งเพลงใน track B-side Royal
내게로 집중되는 vibe. Wow, wow. 거침없이 난 또 내게 걸어가. 내 걸음걸이마저도 당당.
ซึ่ง IVE ก็ยังทำผลงานได้โดดเด่นและทำได้ดีเช่นเคย โดยสามารถคว้าถ้วยรางวัลจากรายการเพลงไปถึง สิบ ถ้วยแบ่งเป็น หนึ่ง ถ้วยจาก The Show Show Champion และ M Countdown สาม ถ้วยจากรายการ Inkigayo และรายการ Music Bank ที่วอนยองเป็น เอ็ม ซี อีก สาม ถ้วยด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ซิงเกิล Love Dive ยังได้สร้างสถิติอีกหลายอย่าง เช่น ยอดวิว เอ็ม วี ครบ หนึ่งร้อย ล้านวิว ทำลายสถิติเดิมของตัวเอง โดยใช้เวลาไปเพียง สอง เดือน สิบ วัน สี่ ชั่วโมง กับอีก สอง นาที และไปติด top chart ในหลายชาร์ตเพลง ทั้งในและต่างประเทศ ตัวอัลบั้มยังทำยอดขาย double platinum เป็นครั้งแรก โดยมียอดขายเกินกว่า ห้าแสน ชุด และ IVE ยังได้มีคอนเทนต์ต่างๆอีกมากมายให้ติดตาม รวมถึงการเดินหน้าโปรโมททั้งในและต่างประเทศ กลายเป็นหนึ่งใน monster rookie ของวงการ K-pop อย่างรวดเร็ว เอาล่ะครับ หลังจากพูดถึงผลงานวง เรามาพูดถึงผลงานเดี่ยวของจางวอนยองกันบ้าง เธอมีผลงานเดี่ยวตั้งแต่สมัยยุค IZ*ONE ไม่ว่าจะเป็นผลงานไปออกรายการทีวี และวาไรตี้ต่างๆ เช่น รายการ ฮันกีจุบโช Running Man Radio Star และอีกหลายรายการ งานพิธีกรรายการ เอ็ม ซี เช่น เป็น เอ็ม ซี รายการเพลง Music Bank ร่วมกับซองฮุน ENHYPEN โดยได้เข้ามาทำหน้าที่แทนอาริน Oh My Girl กับซูบิน ที บาย ที โดยทั้งคู่ได้เปิดตัวใน Special Stage เพลง Butter ของ บี ที เอส ด้วย
Yeah, I owe it all to my mother. Hot like summer, yeah, I'm making you sweat like that. Break it down.
โดยคู่ซองฮุนกับวอนยองยังมีชื่อเล่นในชื่อจางคู เธอเข้ามาเป็น เอ็ม ซี คนที่ สามสิบเจ็ด ของ Music Bank และเป็น เอ็ม ซี ที่มีอายุน้อยสุดตั้งแต่เคยมีรายการออนแอร์มา ทั้งคู่ยังสามารถคว้ารางวัล Best Couple Award จากงาน เค บี เอส Entertainment Awards มาได้ด้วย นอกจากนี้ยังมี เอ็ม ซี ร่วมกับ อี ทึก Super Junior ในงานประกาศรางวัล Asia Artist Awards ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง เป็น เอ็ม ซี ร่วมกับอาริน ซูบิน และซองฮุน ในงาน สองพันยี่สิบเอ็ด เค บี เอส Song Festival ผลงาน Special Stage ต่างๆ เช่น Special Stage Magne ร่วมกับอาริน Oh My Girl ชูฮวา G Idol และยูนาอิจี ในเพลง I Don't Know หรือ มอลโย ของ A-Pink
멈추지 마요. 이젠 시간이 없어요. 한 발 다가가면 두 발 멀어지지만 조금 더 가까이 옆에 꼭
Stage เพลง Beach Again ร่วมกับฮยอนจิน Stray Kids และฮยอนแจ The Boyz
다시 또 설레요. 이렇게 너를 만나서 지난 여름 바닷가 너와 나 단둘이
Stage พิเศษเพลง Way to Go ในงาน สองพันยี่สิบเอ็ด เค บี เอส Song Festival ร่วมกับยูจิน เวนดี้ เรเวเวต จีโฮ Oh My Girl ยูนา Brave Girls แชรยอง และยูนาอิจี รวมถึงชีอึนกับยุนจาก STAYC
모르겠어 다들 어디로 가. 난 하나 Yes it's you.
Stage เพลงรำพัมพัมในงาน สองพันยี่สิบเอ็ด เอ็ม บี ซี กาโยแดเจจอน ร่วมกับมิยอน G Idol คิมมินจู เยจีอิจี และยูจิน
바로 나 향한 팜팜팜팜 I am 진짜는 첫사랑 팜
Summer เอ็ม ซี Special Stage ในเพลง Woman on the Beach ร่วมกับซองฮุน ENHYPEN
이게 뭐야 이 여름에 방 안에만 처박혀 있어. 빨리 떠나자. 야야야야 바
สำหรับตำแหน่งในวง IVE ได้ระบุไว้ว่าวอนยองจะรับหน้าที่เป็น vocal ของวง ซึ่งในช่วงแรกของการเดบิวต์วอนยองบอกว่าเธอยังเด็กและมีโน้ตเสียงร้องที่เหมือนเด็ก ซึ่งหลังจากได้เดบิวต์กับ IVE เธอได้เปลี่ยนวิธีการร้องเพลง โดยครูสอนร้องเพลงได้บอกเธอว่าวอนยองมีเสียงที่มีเสน่ห์และมีเพียงแต่เธอเท่านั้นที่ทำได้ เธอได้รับคำแนะนำจากครูสอนร้องเพลง และทำงานอย่างหนักสำหรับการอัดเสียง และได้รับการตอบรับที่ดี
Disney, Disney, they tricked me, tricked me, had me wishing on a shooting star.
Starship Vocal Trainer ได้อธิบายไว้ว่าวอนยองมีความเป็นมืออาชีพอย่างมาก เมื่อตอนที่เธอร้องเพลง เธอจะเหมือนอยู่บนเวทีตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นพื้นฐานสำคัญในการจำเนื้อเพลง ทั้งในการฝึกซ้อมและการเรียน โดยเราจะได้เห็นการร้องเพลงจากรายการอื่นๆด้วย เช่น
내 안에 빼곡하게 피어나는 blue 내가 지금 느끼는 너의 작은 서랍 속에 일기장이 되고 싶어. 시선 속에서 말은 필요 없어. 멈춰져 버린 이 시간. See the light when the sky meets the sea. It calls me and no one knows. I just made something unexpected, something sharp, something new. 케이크처럼 rock는 강한 외쳐라 pop rock 나름 집중력.
ด้วยความสูงและแขนขาที่ยาว ทำให้ลีลาการเต้นของวอนยองนั้นดูเท่และมองเห็นการเคลื่อนไหวได้ง่าย บวกกับความสามารถในการแสดงออกทางสีหน้าที่ยอดเยี่ยม ทำให้การเต้นเป็นหนึ่งในจุดแข็งของเธอ เธอสามารถครองเวทีได้โดยใช้ประโยชน์จาก Killing Part ของเพลง และดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้อย่างยอดเยี่ยม นักออกแบบท่าเต้นหลายคนต่างก็บอกว่าวอนยองรู้วิธีทำให้ตัวเองดูสวยเมื่อเธอได้ออกแบบท่าเต้น แม้ว่า IVE จะเป็นวงที่ไม่ได้ระบุตำแหน่งในวงที่ชัดเจน แต่เธอก็เปรียบเป็นเหมือน center ของ IVE ในด้านชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของเธอ ซึ่งเป็นที่ยอมรับในวงการบันเทิง สาธารณชน และแม้แต่สมาชิกของ IVE เอง จางวอนยองเป็น center ของการแสดงเปิดและปิดบนเวที ในเพลงทุกเพลงของ IVE ที่ปล่อยออกมาตั้งแต่เพลง Eleven Love Dive After Like ไปจนถึงเพลง B-side อื่นๆ ด้วยภาพลักษณ์ visual ลุคคุณหนู และเป็นดั่งตัวแทนของคน Gen Z เธอจึงได้รับเลือกให้เป็น Brand Ambassador และถ่ายแบบโฆษณาให้กับหลากหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบนิตยสาร Elle Korea Vogue Korea Beauty Plus Magazine จี คิว Korea Harper's Bazaar Korea งานโฆษณาและ brand Ambassador นอกจากการถ่ายโฆษณาเครื่องดื่มเป๊ปซี่ในช่วงเป็นเด็กฝึก วอนยองยังได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ของเป๊ปซี่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้มีการปล่อยเพลง Zero Attitude So You X ไอ จี วัน Featuring พี เอช วัน โดยร่วมงานกับอึนบีซากุระ มินจูยูริ และโซยูกับแรปเปอร์ พี เอช วัน
Zero to 하나 솔직하게 다 말할게. 가식 따윈 다 갖다 버린 내 모습.
Two zeros, new attitude. Zeros, new attitude. I got new A T T I T U.
และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ในเพลง Blue and Black ร่วมกับ อี ซอ IVE อาริน และไฮโยจองจาก Oh My Girl รวมถึงเซริม จองโม จาก Cravity
가식 따윈 신경 안 써 all the way up. 가식적인 태도 알다시피 zero. You're gonna love it, feel it, find your taste. 이분이 조가 아까워.
ผลิตภัณฑ์ความงามแบรนด์ต่างๆ ในเกาหลีใต้ เช่น Dior Brand Ambassador ของ Miu Miu และแบรนด์ Laura Mercier แบรนด์เครื่องประดับ Chaumet Paris Josephine Collection Global Brand Ambassador แบรนด์เครื่องสำอาง Innisfree พรีเซนเตอร์แบรนด์แฟชั่นเกาหลี เคียริชี ถ่ายโฆษณาโมเดลรุ่นใหม่ของ เอส เค Telecom แบรนด์เสื้อผ้ากอล์ฟ Gosphere แบรนด์คอนแทคเลนส์สี Hapa Kristin เป็นนางแบบให้แบรนด์เสื้อผ้า Eider ร่วมกับพักโบกอม และ brand ambassador ของแบรนด์เครื่องประดับฝรั่งเศส Fred เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของจางวอนยอง เธอเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย และมองโลกในแง่ดี มีบุคลิกที่สดใส และเป็นคนเปิดเผย เธอเป็นหนึ่งในสองคนของวง IVE ที่มี เอ็ม บี ที ไอ เป็น Extrovert เช่นเดียวกันกับ อีซอ ตามที่ พี ดี คิมชินยอง ผู้ดูแลการผลิตรายการ Reality ไอ จี วัน ชู ได้บอกไว้ว่าสมาชิกในวงไม่ได้พักเท่าไหร่นัก เพราะว่าเธอมีพลังงานล้นเหลือมากๆ เธอเป็นคนที่มีความสม่ำเสมอ เช่น เวลาเป่ายิงฉุบจะออกแต่ค้อนเท่านั้น เธอได้รับเลือกให้เป็นราชินีเอ็กโยในรายการต่างๆ เมื่อถูกขอให้เลือก member ที่แอ๊บแบ๊วมากที่สุด เธอจะเป็นตัวเลือกแรกๆเสมอ
내 거라고 해도 돼. 우리 둘만 아는 애칭이 필요해. 멍멍아, 많은 애교 보여줄게. 원영이가 아이돌룸 나왔는데 안 볼 거야? 우리 둘만 아는 애칭이 필요해. 불명아, 불러줘서 고마워.
เธอได้อวดความน่ารักของเธอจากการสวมหมวกกระต่ายและได้รับการยอมรับจากความน่ารักของเธอ แม้หลังจากการเดบิวต์กับ IVE ความน่ารักแอคโยของเธอก็ยังมีต่อไปและรับเลือกให้เป็นราชินีแอ๊บแบ๊วของวง IVE เธอยังเป็นคนที่ได้ Ending Fairy ประจำรายการเพลงระหว่างการโปรโมทอยู่เสมอๆ คำขวัญประจำตัวของวอนยองคือ
지나간 일엔 후 회하지 않 는다.
อย่าเสียใจกับอดีตลิสได้บอกว่าวอนยองนั้นมักจะเป็นเหมือนเดิมเสมอ เมื่อเธอเหนื่อยและหมดแรง หรือรู้สึกไม่สบาย จะเห็นได้ว่าวอนยองจะไม่เคยแสดงความรู้สึกหนักใจใดๆ แม้แต่ตอนที่ต้องมาฝึกท่าเต้น หลังจากเสร็จสิ้นตารางงานส่วนตัวของเธอ อันยูจินยังได้อธิบายด้วยว่าวอนยองเป็นเหมือนเพื่อนที่ช่วยเธอได้มาก เพราะบุคลิกที่แข็งแกร่งของวอนยองนั่นเอง
안녕.
เธอยังให้ความสำคัญกับเรื่องของปากท้องและอาหารการกินมากๆ จางวอนยองมีพรสวรรค์ในเรื่องของการกิน และถูกเลือกให้เป็นสมาชิกที่กินได้อร่อยที่สุด จากการคัดเลือกโดยสมาชิกของ IZ*ONE เธอยังภูมิใจที่ได้เป็นสมาชิกที่กินดีที่สุด สิ่งที่เธออยากลองมากที่สุดจากการดู YouTube ก็คือการกินโชว์หรือม็อกบัง วอนยองไม่เพียงแต่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการกินเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการทำอาหารด้วย เธอได้รับการพูดถึงว่าเก่งในเรื่องของการอบคุกกี้ และทำพาสต้า เธอยังเป็นนักชิมที่ดีอีกด้วย โดยยูจินได้บอกว่าอาหารที่วอนยองเลือกมาให้มักจะอร่อยเสมอ วอนยอง pick ไว้วางใจได้ เช่น แทนที่จะกินแค่ไอศกรีมวานิลาที่ใส่แมคคาเดเมียลงไป เธอแนะนำให้ลองกินมันด้วยน้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะ และโรยด้วยเกลือพริกไทยแทน เธอชอบกินเนื้อวัวมาก โดยบอกว่าเป็นอาหารที่กินไม่เบื่อ เธอชอบกินคนเดียวถึง สิบ ที่ ส่วนที่ชอบที่สุดคือเนื้อสันนอก ซี่โครง หมูสามชั้น ซาชิมิเนื้อ และซุปหางวัว เธอจึงมีชื่อเล่นอีกหนึ่งชื่อคือ จางฮันอู เธอยังชอบกินขนมปังมากๆ โดยเฉพาะเบเกอรี่เมนูหวาน เช่น ทาร์ตไข่ French toast มัฟฟินช็อกโกแลต และวาฟเฟิล เธอยังบอกอีกด้วยว่าไม่สามารถกินอาหารรสเผ็ดมากได้ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ เธอยังชอบกินจาจังมยอนมากกว่าจำปง ด้วยเหตุผลเดียวกัน เธอชอบช็อกโกแลตมาก แต่ว่าเกลียด white chocolate และบอกว่าเธอกินดาร์กช็อกโกแลตอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังชอบกินไอศกรีมช็อกมิ้นท์มากๆ และถ่ายโฆษณาไอติมรสนี้ ไม่เพียงแต่เรื่องปากท้องตัวเอง แต่เมื่อเธอได้พบปะกับบรรดาแฟนคลับจากการถ่ายรายการหรือแฟนมิทติ้ง เธอมักจะถามแฟนๆบ่อยๆว่า พวกเขาได้กินข้าวหรือยัง
밥 꼭 챙겨 드세요. 안 그러면 어떤 일이 일어날지 모릅니다.
ในบรรดาเครื่องดื่มอัดลม เธอชอบไซเดอร์มากกว่าโคลา แม้ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเป๊ปซี่ แต่ว่าเธอนั้นชอบโคคาโคล่ามากกว่า โฆษณาที่หลายคนอยากเห็นก็คือโฆษณาอาหารและเครื่องสำอาง โดยเธอบอกว่าอยากถ่ายทำโฆษณาไก่ทอด จุดเด่นของวอนยองคือความสดใสและดวงตาที่สามารถสะกดทุกสายตาที่มองมาที่เธอ ด้วยดวงตาที่กลมโต บวกกับความสามารถในการวิงที่ทำให้ใครหลายคนต้องเสียอาการกันไปเลย วอนยองยังมีฉายาด้วยว่า Wink Fairy โดยความสามารถพิเศษของเธอคือสามารถวิงหกสิบสาม ครั้งใน สามสิบ วินาทีได้ เธอยังสามารถวิงพร้อมกับพูดไปด้วย และนำการวิงมาใช้ในการแสดงบนเวทีอีกด้วย นอกจากเรื่องของการวิงแล้ว เธอยังสามารถขมวดคิ้วได้อย่างอิสระอีกด้วย
이렇게 이렇게
진짜 노는 것 같 아.
이렇게 음 이렇게 음.
오!
는 것 같은 느낌이야.
눈썹 웨이브 한번 보여줘봐.
เธอมีความสามารถในด้านภาษา โดยเธอเก่งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น สมัยที่เธอเรียนโรงเรียนอนุบาล เธอมีชื่อภาษาอังกฤษว่าวิกกี้ ในการแสดงคอนเสิร์ต การสัมภาษณ์ที่ต่างประเทศ ส่วนใหญ่ เธอจะเป็นคนสื่อสารกับแฟนๆ ด้วยการพูดภาษาอังกฤษและมีสำเนียงการออกเสียงที่ดีมากๆ
Hey everyone, it's Wonyoung. I'm so beyond excited to finally make a debut and perform today at the showcase.
We're same from.
We are from California?
Yes, we're from California.
Okay, California.
Yes, girl. Yes, girl. You got this.
Okay, yes, girl.
เธอยังได้รับคำชมในเรื่องของการออกเสียงภาษาอังกฤษจาก ไทเลอร์นักแสดงชาวอเมริกันในรายการ
No, because my group
The Problematic Man in the Sexy Age of Brain และในรายการ
actually don't speak well when I was young.
Knowing Bros ที่ได้พูดคุยกับคิมยองโชที่เก่งภาษาอังกฤษ
Now I'm actually really glad to see you guys. And And thank you for inviting twelve of us. I'm really glad to see you guys. Thank you.
ในส่วนของภาษาญี่ปุ่น เมื่อตอนที่เธอเป็นเด็กฝึก เธอได้เริ่มเรียนตามโปรแกรมของค่าย และระหว่างที่เดบิวต์กับ IZ*ONE ก็ได้ทำให้เธอสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ดีอีกด้วย ตั้งแต่เธอยังเด็ก เธอบอกว่าเธอเป็นคนที่กล้าแสดงออก ชอบพูดและมักเป็นตัวแทนคนอื่น ดังนั้นความฝันของเธอคือการเป็นผู้ประกาศข่าวและนักกฎหมาย แม้แต่ผู้ประกาศข่าวยังประหลาดใจกับความรวดเร็วของเธอ ในการทำ One Breath Challenge หรือพูดประโยคยาวในหนึ่งลมหายใจ
안녕하세요. 반갑습니다. 지금부터 한 호흡에 한 글자도 틀리지 않고 말하기 정확하게 하기 한 호흡 챌린지를 시작하겠습니다. 도대체 왜 하느냐, 이렇게 하면 말하기 연습을 필 수 있기 때문인데요. 말하기 연습이란 말하기를 버벅거리지 않고 자연스럽게 유연하게 말할 수 있는 이런 말인데 보통 말하기를 잘하는 사람들이 말하기 연습이 정사람이 이야기를 호흡이 길어지면 길어질수록 안정감 있는 목소리를 낼 수가 있죠. 여러분 한 번 도전해보시기 바랍니다. 지금까지 말하기 한 호흡 챌린지였습니다. 감사합니다.
เธอยังมีทักษะการแสดงที่ทำได้ดีเป็นธรรมชาติ โดยไม่มีความเขินอาย คาดว่าเราจะได้เห็นเธอรับงานแสดงในอนาคตอย่างแน่นอน มีหลายความคิดเห็นบอกว่าเธอเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในฐานะไอดอล โดยมีองค์ประกอบทั้ง สาม ที่จำเป็นในการเป็นไอดอล ไม่ว่าจะเป็นการเดบิวต์ตั้งแต่อายุยังน้อย ในขณะที่เรียนอยู่ชั้นม สอง เท่านั้น ถ้ามีรางวัลโนเบลสาขาไอดอล เธอคงจะได้รางวัลนี้ไปครองอย่างแน่นอน เธอยังมีรูปร่างสัดส่วนที่เหมือนนางแบบ และวัดเฉพาะตรงช่วงความยาวของขา ก็มีความยาวถึงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด เซนติเมตร เธอมักถูกเรียกว่าเป็นกระต่าย เพราะเป็นสัตว์ที่มีลักษณะเหมือนกับเธอ เช่นเดียวกับพี่ใหญ่ของ IZ*ONE อย่างควอนอึนบี พวกเธอถูกเรียกว่าเป็นกระต่ายหัวหน้าคนโตอึนบี และวอนยองเป็นกระต่ายเด็กน้อย ตอนที่เธอเดบิวต์กับ IZ*ONE เธอสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร จนได้รับฉายาว่า Giant Baby หรือเด็กยักษ์ ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็สูงขึ้นเรื่อยๆ และปัจจุบันมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เธอดูแลร่างกายด้วยการทำพิลาทิส และโยคะบิน อาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้เองที่ทำให้เธอได้รับคำชมเกี่ยวกับรูปร่างและสัดส่วน ตอนถ่ายรูปขาจะยาวมาก จนบางครั้งต้องย่อตัวเวลาถ่ายรูป วอนยองเป็นเด็กที่มีความซนเล็กน้อย เธอมักจะซุ่มซ่ามและชอบทำของพัง
이름 뭐가 좋을까요? 너무 예뻐. 아 진짜.
วอนยองยังได้รับฉายาว่าหูทิพย์เมื่อเธอได้ฟังเพลง ตอนที่พิจารณาเลือกเพลง แม้ว่าคนอื่นอาจจะลังเล แต่วอนยองมั่นใจว่าเพลง Love Dive จะดังปังแน่นอน เช่นเดียวกันกับเพลง Afterlife ในคัมแบ็กล่าสุด และด้วยกระแสความโด่งดังของวอนยอง ยังมีแฟนคลับที่ได้ทำฟิลเตอร์วอนยองในอินสตาแกรมให้ด้วย
너무 싶어. 그치? 약간 나같지? 눈썹 올려.
เธอเป็นหนึ่งในสมาชิก Visual ซึ่งเป็นตัวแทนของไอดอลหญิง Gen สี่ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีภาพลักษณ์ที่สดใส และสดชื่น มีแบรนด์ดังๆต่างๆ ต้องการตัวเธอมาเป็นพรีเซนเตอร์ เธอเป็นไอดอลในรุ่น เอ็ม แซด ที่ไม่ว่าจะปรากฏตัวที่ไหน เธอมักจะเป็นไวรัลทุกครั้ง แม้แต่การรับหน้าที่ปาเบสบอลให้กับทีมเบสบอลดูซานเบส ออร่าและ visual ที่ไร้เทียมทานของเธอ ก็ได้รับการพูดถึงจากบรรดาชาวเน็ต หรือที่สนามบินกิมโป รูปถ่าย ในขณะที่เธอกำลังเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น หลายคนก็บอกว่าเธอสวยราวกับเทพธิดาเลยทีเดียว และล่าสุดกับการคัมแบ็กในรายการเพลง เธอยังเป็นที่พูดถึงจากการทำผมหน้าม้าสั้นทรงเบ็ตตี้อีกด้วย เราสามารถติดตามอินสตาแกรมของจางวอนยองกันได้ ตามที่ขึ้นนี้ได้เลย ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง IVE ได้คัมแบ็กในซิงเกิลอัลบั้มชุดที่ สาม After Like ซึ่งประกอบไปด้วยเพลง สอง เพลง นำมาโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน อย่าลืมรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มกันด้วยนะครับ
두 심장에 핀 새파란 이 불꽃이 저 태양보다 뜨거울 테니. What's after like you and I is more than like.
โดย IVE ยังสามารถพาเพลง After Like ทำสถิติ All Kill แบบ Real Time ในชาร์ตเพลงได้สำเร็จหลังจากขึ้นที่ หนึ่ง บน สี่ ชาร์ตเพลงหลักของเกาหลีใต้ โดยใช้เวลาเพียงแค่ หก วันเท่านั้น ซึ่งหลังจากคลิปนี้ปล่อยออกไป IVE ก็เตรียมเดินหน้ารับรางวัลในรายการเพลงอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอน เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของจางวอนยอง IVE เราได้เห็นการเติบโตของเธอจากเด็กน้อยที่เดบิวต์ตั้งแต่อายุ สิบสี่ มาจนถึงตอนนี้ นี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราได้รวบรวมมา ใครชอบผลงานไหนของเธอกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีผิดพลาดอะไร ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงฝากช่องทางการติดตามของเรา โอติ่ง ทุกช่องทางด้วยนะครับ อันยอง